สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนายณัฐเบศชื่นชม ตอนนี้ผมได้อยู่เซี่ยงไฮ้ได้มาบินถึงเมื่อวานนี้เลยคุย นี่ครับ ข้างหลังนี้เป็น ตึก บอกสัญลักษณ์แห่งความเป็นเซี่ยงไฮ้อ่าผมได้มาเหยียบเซี่ยงไฮ้แล้วตอนนี้ มาเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อยู่ที่นี่นะครับเขตนี้ได้ข่าวว่ามีคนยิงกันบ่อยมากอ่าผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ตึกนี้ คุณจะเห็นว่าเลยรับเมฆขึ้นไปเป็นตึกที่สูงที่สุดของเซี่ยงไฮ้ครับ สูง แปดร้อยสามสิบสี่ เมตร ฮะ
ข้างหลังแนะนำข้างหลัง
ข้างหลังนี่ ฝั่งนู้นเป็นเมืองใหม่ ฝั่งนี้ หันมาดูฝั่งนี้ครับ นี่คือเมืองเก่า สมัยก่อนนั้น มีประเทศฝรั่งเศสมายึดครองไว้ เออเอ้ยอะไรวะจำไม่ได้ละ
เช่าเช่าเช่า
เออ เช่า ได้มาเช่า
แบบฮ่องกง
แบบฮ่องกงแบบฮ่องกงเออตอนนี้ได้กลับมาเป็นของเมืองจีนแล้ว
อังกฤษมาคุมฮะ อ่า
สังเกตเห็นได้ว่าแถบนี้จะออกแนวฝรั่งเศสหน่อย อ่า คุณไม่ต้องสงสัย ผมเมาแล้ว <laughs> พอขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อะไรครับ